ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ จี พี เอ็กซ์ PJ Motor วันนี้ว่าจะพามาดูลูกค้ามาออกรถถึงที่ร้านเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่สาขาสกลนครนะครับ บางคนอาจจะไม่เชื่อว่าไอ้ จี พี เอ็กซ์ เจ้าโดรนตัวเนี้ยมันออกรถศูนย์บาทจริงหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้พามารีวิวกับลูกค้าที่มาออกรถกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวเชิญลูกค้าด้วยครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ลูกค้ามาออกรถถึงที่ร้านเลยนะครับ ตัวนี้แนะนำชื่อชื่อเล่นหรือว่าที่อยู่อยู่ที่ไหนก็ได้อ่าครับผม
อ่าสวัสดีค่ะ ชื่อเมย์ค่ะอ่าอยู่จังหวัดสกลนครค่ะ
ที่ที่มามาออกเนี่ยเป็นเป็นรถรุ่นไหนครับพี่
อ่า จี พี เอ็กซ์ ค่ะ
อ่าเป็น จี พี เอ็กซ์ โดรนเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าเห็นว่าตัวลูกค้าเนี่ยที่มาออกเนี่ยจะเป็นตัวของ Keyless S ก็คือตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวท็อปของของตัวโดรนเลย ก็คือโดรนเนี่ยโดรนมันจะมีอยู่สามรุ่นนะครับ ก็คือ Standard แล้วก็ตัว Keyless แล้วก็จะเป็น Keyless S ไอ้เจ้าตัว Keyless S เนี่ยมันจะพิเศษกว่าตัวอื่นๆ คือสีมันจะเป็นเหมือนสี special เวลาออกแดดกับเวลากลางคืนเนี่ยสีมันจะมันมันมันจะเป็นอีกสีหนึ่งมันจะออกม่วงม่วงดำบางบางทีก็เป็นเป็นน้ำเงินเป็นเสน่ห์ของ Keyless S แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ก็คือมันจะมีสัญญาณการขโมยมาให้อ่านะครับตัวนี้จะปรับได้ถึงห้าระดับเลย ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็ไล่ตามความดังไปเลยนะครับตัวนี้อ่าเดี๋ยวสอบถามต่อเนาะว่าในการยื่นเอกสารเนี่ยลูกค้าใช้เวลาเตรียมเอกสารแล้วก็เตรียมเอกสารยุ่งยากไหมครับตัวนี้
อ่าไม่ยุ่งยากค่ะง่ายมาก แล้วก็ยื่นเอกสารก็รอไม่นานค่ะ
อ๋อที่หลักๆนี้คือเตรียมเอกสารเป็นตัวไหนบ้างครับพี่
อ่าเอกสารก็มีแค่บัตรประชาชนเลยค่ะก็ยื่นเรื่องได้เลยค่ะ
อ่าก็คือหลักๆนะครับโดยปกติหลักๆเนี่ยจะมีเป็นบัตรประชาชนอ่าเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเป็นสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนใช้แค่สองอย่างตัวเนี้ยก็สามารถออกรถของ จี พี เอ็กซ์ ได้เลยนะครับตัว จี พี เอ็กซ์ เนี่ยไม่ได้มีแค่รุ่นโดรนอย่างเดียวนะครับก็จะมีเป็น จี อาร์ เหมือนสายของ Demon Demon จี อาร์ สองร้อย อาร์ พวกเนี้ยพวกตระกูล Mad Mad Max อะไรพวกเนี้ยก็มีนะครับตัวนี้อยากให้ลูกค้าลองทักเข้ามาสอบถามดูก่อนก็ได้เดี๋ยวทางพวกผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะของทางเพจของทางร้านนะครับตัวนี้ แล้วก็อยากถามลูกค้าว่าก่อนที่ลูกค้าจะมามาออกรถเนี่ยลูกค้ารู้จักกับทางร้านได้ยังไงครับพี่
อ่ารู้จักทาง Facebook ค่ะ
อ๋อเป็นทาง Facebook เนาะ
ใช่ค่ะ
Facebook เป็น จี พี เอ็กซ์ พี เจ Motor นะครับอ๋อ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ
ได้ครับถ้างั้นก็อยากให้แนะนำหน่อยบางคนไม่เชื่อว่าเฮ้ยพี่มันออกรถศูนย์บาทจริงหรือเปล่าอ่าลองลอง confirm ให้หน่อยได้ไหมพี่
เชื่อถือได้ค่ะ ออกรถศูนย์บาทจริงๆค่ะ
ครับแล้วหลังจากนี้ก็อยากอยากให้พี่ฝากร้านให้หน่อยครับได้ครับ
ก็ถ้าสนใจอยากจะมีรถขับ แต่ยังไม่มีเงินดาวน์ก็ปรึกษาได้นะคะ ทาง พี เจ Motor เลยค่ะ
ได้ครับโอเคครับวันนี้ก็ พามารู้จักแล้วพามาเห็นแล้วว่ามันออกได้จริงๆอ่าอันนี้ไม่ได้โม้นะครับคือแบรนด์แบรนด์ของ จี พี เอ็กซ์ เนี่ยพยายามตอบโจทย์ของคนไทยนะครับที่ว่าเป็นรถตลาดรถขี่ง่ายนะครับใช้เอกสารไม่ยุ่งยากครับแค่สองอย่างสามารถออกรถได้เลยแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินด้วยนะครับตัวนี้อ่าเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเดี๋ยวพาพี่เขาไป ไปรับรถก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้ามีรีวิวครั้งหน้าครั้งใหม่ก็เดี๋ยวจะพามาชมสำหรับนี้ขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณครับ